วันนี้เรื่องของราคาน้ำมันปรับลดราคาใช่ปะ
ใช่ค่ะพี่หนอมลงมา40สตางค์นะเมื่อวานนี้มีส่งเพจเข้า
ฮะ อะไรนะ
40สตางค์ค่ะ
เท่าใดนะ
40สตางค์
10 สตางค์
40
โอ้ยตอนขึ้นอ่ะ80
สองเศร้า
กับบาทหนึ่งแล้วลงเท่าไหร่นะ
40สตางค์
โอ้โห ลงแค่นี้เองเหรอ
เอาซ้ำนี่ก่อนเพิ่นว่า
โอ้ยตอนที่น้ำมันที่มันขึ้นไปสูงสุดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะขึ้นไป127 139ที่มันพุ่งขึ้นไปสูงสุดนะ139นะ
ค่ะ
วันนั้นขึ้นบาทขึ้นทุกวันเลยวัน ละครั้งอะนะ จริงๆถ้าเขาขึ้นวันละ2 ครั้งได้เขาก็ขึ้นนะ
เปลี่ยนป้ายไม่ทันเลย
แต่คงเกรงใจชาวบ้านนะไม่กล้าขึ้นแบบนั้นก็ขึ้น3 วันติดยังจำได้ไม่ลืมนะครับพอลงปั๊บเท่าไหร่
40สตางค์ค่ะ
40 สตางค์เอาหน้าก็ยังดีกว่าไม่ลงเลยนะ
เบนซินนะกลุ่มเบนซิน ค่ะ
วันนี้ไปดูราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับวันนี้มันต้องประกาศพรุ่งนี้ต้องลงอีกนะ
เป็นข้อมูล ใช่ไหม
ปตท.ประกาศขึ้น3 วันติดชาวบ้านจำไม่ลืมนะ วันนี้ราคาตลาดโลกลงทุกวันเลยนะช่วงนี้ นะครับเพราะงั้นเนี่ยน่าจะลง3 วันติดนะพรุ่งนี้ควรจะต้องลงนะ
เดี๋ยวช่วงเย็นๆรอดู
เพราะน้ำมันเวสเท็กซัส WTI เนี่ยอันนี้ของอะไรที่ขึ้นหน้าจออยู่เนี่ย
เดี๋ยวนะคะ
อันนี้ของเบรนท์ใช่ไหมร้อยเท่าไหร่เนี่ยมี
เดี๋ยวนะพี่หนอมขอดูก่อนนะคะพี่หนอม
ตาดีเธอดูสิ ร้อยเท่าไหร่เนี่ยที่ขึ้นจออยู่เนี่ย 101
101.24 ค่ะ
101.24 นี่คือเบรนท์ทะเลเหนือเบรนท์ทะเลเหนือที่เคยขึ้นไปเมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ย139นั่นคือพุ่งสูงสุด
ว้าว
ก่อนที่จะลงมาประมาณ127วันนี้เหลือ101ลงมาเยอะไหม
ค่ะ เยอะอยู่นะ
เยอะกี่เปอร์เซ็นต์น่ะเธอดูเนี่ยเธอดูเส้นกราฟเส้นกราฟมันจะเป็นตัวบอกนะไอตอนที่พุ่งขึ้นไปสูงสุดเห็นไหมดูจับกราฟนะ
ค่ะ
เห็นไหม
โอ้เนี่ย
สูงว่า
สูงอยู่นะคะพี่หนอมแล้วก็ลงมาตอนนี้ก็คือข้อมูลที่ทางทีมงานของเราแคปหน้าจอมาก็คือ 101.24 น่าจะขึ้นไปโห
เห็นไหมแต่
เกิน 120 ใช่ไหมคะ
ดูเส้นกราฟเส้นกราฟที่มันขึ้นไปเราดูจากกราฟนะกราฟนี่มันจะเป็นตัวบอกเราได้อย่างดีนะครับว่ามันขึ้นพุ่งไปสูงสุดเนี่ยนะครับตามเส้นกราฟมันจะบอกให้เรารู้นะครับ
ค่ะ
ดูทิศทางและตอนนี้มันลงมาเยอะ
ลงมาค่ะ
นะครับมันลงมาเยอะนะคุณผู้ชมนะเห็นไหม นี่เบรนท์ทะเลเหนือนะทีนี้ไปดูอีกตัวหนึ่งเวสเท็กซัสครับ
ค่ะ
เวสเท็กซัสไม่ถึง100วันนี้ล่าสุดตัวเลขอยู่ที่
98.23 27 แล้วเนี่ย
98.23
แบบ real time เอาขึ้นมา30ละถ้าดูแบบจากเว็บไซต์นะ
นี่มันจะเด้งเด้งเพราะมันเป็นหน้าจอสดการซื้อขายน้ำมันดิบนะครับเหมือนตลาดหุ้นอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้เบรนท์ขึ้นไปที่102เลยนะ
แสดงว่า เย็นนี้ก็น่าจะมีข่าวดี
แต่ว่ามันลงมาเยอะนะ ลบไป 4.53% นะลงมาไม่น้อยนะครับจากที่มันสูงมาก่อนหน้านี้เนี่ย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ปตท.ควรจะต้องนำลงราคานะขออีกสัก40นะ2 วันได้80นะครับ3 วัน120 นะ
ค่ะเดี๋ยวเราอัปเดตนะ
นะครับถ้าจริงๆเนี่ยนะรัฐก็ต้องคุยกับปตท.มั่งนะไม่ใช่ว่าต้องแทรกแซงแต่ว่าต้องคุยกันก็คือว่า ตอนนี้มันมีการบ่นว่าของแพง
ใช่ค่ะ
แล้วก็น้ำมันขึ้นราคา
ใช่
แล้วก็ไข่ก็จะขึ้นราคา
เห็นบอกว่าเรื่องของขนส่งเกี่ยวกับการสั่งของออนไลน์ก็จะเตรียมขึ้นราคาอีก
ก็อ้างก็ไม่ต้องซื้อสิ ไม่ต้องเดือดร้อนนะเมื่อเช้าพี่ฟังข่าวนะไอ้นกเขาขึ้นอันนี้เขาขึ้นสินค้าออนไลน์ก็จะขึ้นราคานะ
ใช่ค่ะ
พี่ว่าเฮ้ยก็ฉันก็ไม่สั่งซื้อจะไปขึ้นฉันจะเดือดร้อนไหม
ก็ไม่เดือดร้อนอืม
ก็เราไม่ซื้อไง เขาไม่เดือดร้อนใช่ป่ะ
ค่ะ
แล้วที่ซื้อทุกวันนี้มันเป็นปัจจัยที่สำคัญว่าขาดไม่ได้หรือเปล่าครับ ถ้าเราต้องสั่งข้าวสารสั่งอาหารกินเนี่ยอันนี้ขาดไม่ได้
เข้าใจได้
เข้าใจได้แต่ถ้าต้องสั่งซื้อมาเพื่อความบันเทิงเริงรมย์นะ
ค่ะ วันที่3เดือน3วันที่4เดือน4แบบเนี้ย
ก็ไม่ต้องสั่งขึ้นก็ขึ้นไปเถอะเพราะคนไม่สั่งเดี๋ยวมันลงเองอ่ะมันก็ลงเอง
<laughs> ค่ะ เอาง่ายๆถ้าไม่จำเป็นก็คือถ้าไม่จำเป็นต้องใช้ก็ไม่ต้องสั่ง
ถ้า กระทรวงพลังงานรัฐบาลนะครับและปตท.วันนี้ชี้นำตลาดหน่อยนะ ที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้ฟังเหมือนพูดไปเรื่อยเปื่อยนะแต่ท่านลองดู เขาเรียกอะไรนะดูเอฟเฟกต์ดูผลกระทบนะบอกว่า ราคาน้ำมันในประเทศไทยลด3วันติดต่อกัน
ลองดู
มันจะทำให้คนที่กระทำท่าจะขึ้นราคาเปลี่ยนป้ายขึ้นราคานี่ต้องคิดใหม่ไหม
ก็ใช่อยู่แล้วพี่หนอมจะอ้าง
ชาวบ้านพอนั่งกินข้าวแกงปั๊บเอ้านี่วันนี้น้ำมันลดเนี่ยทำไมขึ้นล่ะเอาเจ๊เมื่อวาน20ทำไม25ล่ะ
ค่าน้ำมันไม่ได้ เออ อืม
เมื่อวาน35ทำไมวันนี้40วันนี้น้ำมันลดเนี่ย3วันติดต่อกันแล้วนะ
อืม
เห็นไหม
ค่ะ
มันก็จะเป็นความรู้สึกที่จะทำให้สินค้าที่กำลังจะฉกฉวยถือโอกาสขึ้นราคาตอนนี้เนี่ย ก็ไม่แน่นะเนี่ยนะใช้วิธีการว่าเนี่ย40 สตางค์ก็ถือว่าลดนะเอาสัก3วันติดต่อกันนะดูจากราคาน้ำมันโลกในขณะนี้
ค่ะ อืม
นะครับ แล้วก็ อเมริกันก็ไปพบกับทางเวเนซุเอลาขอให้ช่วยผลิตน้ำมันเพิ่มเติมนะครับขายน้ำมันให้กับสหรัฐอเมริกาด้วยอะไรด้วย
อืม
นะครับนี่ก็เรื่องของราคาพลังงานนะเราก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ อันนี้ที่ขึ้นหน้าจอนี่คือราคาวันนี้นะของปตท.
วันนี้นะเท่าไหร่ดูราคาสิ
ค่ะของเบนซินนะคะอยู่ที่47 บาท 16 สตางค์ค่ะ
47 16 สตางค์นะ
ค่ะ
ลดมา40
95นี่อยู่ 39.75 สตางค์91 39.48 สตางค์
ครับ
E20 38.64 สตางค์และก็ E85 31 บาท 94 สตางค์ค่ะ
ดีเซลตอนนี้ก็ตรึงไว้ตรงนี้ครับที่29บาท94ยกเว้นพรีเมียมนะครับอันนั้นก็ปล่อยเข้าไปนะครับสำหรับคนมีสตังค์ใช้พื้นฐานทั่วไป29บาท94สตางค์
พรีเมียม ค่ะ อืม
เดิมเนี่ยเมื่อสัปดาห์ก่อนเมื่อวันสักประมาณวันไหนที่เขาแถลงข่าวเมื่อวันศุกร์นะ วันศุกร์วันนั้นเนี่ยราคาน้ำมันดีเซลต่อลิตรเนี่ยรัฐต้องใช้เงินอุ้มถึงลิตรละเท่าไหร่รู้ป่ะ
เท่าไหร่คะพี่หนอม
14 บาท
ต่อลิตรเลย
ต่อลิตรนะมีไปเติมน้ำมันรถ100
โอ้
ลิตร
ค่ะ
นะครับรัฐบาลต้องชดเชยให้เธอลิตรละ14 บาท
อืม
เยอะไหม
เยอะอยู่นะคุณผู้ชมค่ะ
เยอะครับเยอะครับ แล้วก็ ตอนนี้เนี่ยพอราคาน้ำมันตลาดโลกลดลงเนี่ยการชดเชยตรงนี้ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ7 บาทกว่าต่อลิตรนะ
ถือว่าครึ่งหนึ่ง
ที่รัฐชดเชยอยู่ตอนนี้นะครับ
แต่ก็ถือว่าสูงอยู่นะคะ
เพราะงั้นให้เราเข้าใจเนาะเพราะว่าราคาน้ำมันในตลาดโลกในประสบปัญหาทั่วประเทศทั่วโลกทุกประเทศทั่วโลกในขณะนี้ยกเว้นประเทศที่เขา ขายน้ำมันอย่างซาอุดิอาระเบีย นะครับน้ำมันเขาลิตรหนึ่งไม่ถึงบาทนะ1 บาทนะลิตรหนึ่งนะไม่ถึงบาท
ค่ะ
ของซาอุอ่ะของเวเนซุเอลาลิตรหนึ่ง85
อืม
สตางค์อ่ะต่อลิตรนะ
อืม
เห็นไหมเพราะว่าไงเพราะว่าเขามีน้ำมันเขาดูดน้ำมันมาขาย
ค่ะ
นะครับแล้วก็แต่ว่าอาหารเขาก็ต้องแพงนะ เมื่อวานนี้ก็มีเรื่องที่น่ายินดีนะครับเวลาเราเจรจาความสัมพันธ์
อืม
กับทางซาอุดิอาระเบียเนี่ยกลับมาดีขึ้นตอนนี้ชื่นมื่นมากนะครับพูดอะไรก็โอเคนะจ๊ะโอเคเลยโอเคเลยปฏิบัติทันทีเลยเมื่อวานนี้กระทรวงพาณิชย์รัฐมนตรีจุรินทร์ก็คุยกับทางผู้แทนการค้าของซาอุดิอาระเบียนะ
ค่ะ อืม
นี่ซาอุดิอาระเบียก็จะสั่งซื้อไก่จากเรา11โรงงานอ่ะที่เขาเลี้ยงไก่นะครับแล้วก็มีผลทันทีก็สั่งซื้อได้เลยอ่ะ
โอ้ ค่ะ
นะครับแล้วก็แรงงานตอนนี้ก็เมื่อกี้เราดูข่าวครึ่งชั่วโมงใช่ไหม นะครับเราก็จะเห็นว่า คนทางซาอุเข้ามาดูศูนย์ฝึกแรงงานในประเทศไทยแล้วพร้อมจะรับคนไทยเข้าไปทำงานในประเทศซาอุดิอาระเบีย
ความสัมพันธ์ ค่ะ
อันนี้ก็เป็นสัญญาณที่ดีขึ้นนะครับกับเศรษฐกิจของประเทศไทยนะครับ
ค่ะ หลายๆเรื่องนะคะแล้วก็บรรยากาศ
มีเรื่องน้ำมัน